สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับฟ้าใสไรเดอร์ครับ วันนี้นะครับก็จะมา แกะนะครับในส่วนของ NSR โปรอาร์ม คันนี้นะครับ แกะดูข้างในนะครับ แล้วก็ คิดว่าจะเอาชุดสีไปทำสีใหม่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้มีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับ จะถ่ายทอดสดให้ดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็ NSR โปรอาร์ม นะครับ เดี๋ยวจะมาแกะให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ว่าคันนี้ข้างในมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อาจจะ พูดคุยไปด้วยแกะไปด้วยแล้วกันนะครับนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ส่งข้อความเข้ามาทักทายกันได้นะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าคันนี้มันสภาพมันมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ต้องก็เลยจะว่าก็เลยว่าจะเอาแกะเอาไปทำสีนะครับ นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับเอ่อลิสบันนะครับ คุณโกมินสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวระหว่างพอดีผมอยู่คนเดียว เอ่อมันจะไม่มีคนคอยตอบนะครับ ยังไงก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ ก็จะได้รู้จักกันไว้นะครับ รวมถึง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมกัน เดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวยังไงฝากดูไปด้วยนะครับ แล้วก็คุยกันไปด้วยเนาะ นะครับ อยู่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวนะ ผมเอาไว้ใกล้ๆเลย นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณโกมินครับ เอฟ ซี ขอบกราบพระคุณมากๆครับ สวัสดีคุณสรายุทธครับ นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะนะครับ มาแกะ fairing ของตัว N Pro Arm กันนะครับ มาแกะให้เห็นเห็นกันเลยว่าข้างในคันนี้มันเป็นยังไง ก็ต้องบอกว่าสภาพจริงๆแล้วมันไม่ค่อยสวยนะครับ ก็เลย ก็เลยอยากจะแกะเอาไปทำสีนะครับ ก็ปกติแล้วผมได้มาผมจะโพสต์ขายไปเลยนะครับ ก็ มันดูแล้วมันไม่สวยครับ ก็เลยอยากจะเอามาแกะ ให้ทุกท่านได้ชมกันว่าข้างในมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเริ่มเลยดีกว่า โอ้ยร้อน อ่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับอ่ะก็แกะ แกะออกมาได้ อันนี้ละเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ ท้ายเปิดไม่ออก แกะไงก็แกะไม่ออก ขายรถแบบ ต้องบอกว่ารถคันนี้ที่ซื้อมานะครับ ขายแบบมันไม่ค่อยรับผิดชอบรถเลยอะแบบ ผมเสียดายมากเลย ผมก็เลย เอ่อ ลองไอ้นี่ดูนะครับ มันรถมันต้องบอกว่า มันข้อเสียมันเยอะมากเลย นะ ก็เลยตัดสินใจคิดว่าไม่ขายดีกว่า เพราะว่าขายไปแล้ว สงสารคนซื้อครับ มัน มันมีปัญหาหลายอย่างเลย ผมก็เลย โดยเฉพาะชุดสีเนี่ย ชุดสีที่เห็นเนี่ยครับ มัน มันใช้ ใช้ไม่ได้เลยอะ มัน มันขี้เหร่มากนะครับ เอ่อ ส่วนเรื่องเครื่องก็เป็นวาล์วมือนะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วมือ กุญแจเนี่ย ผมพยายาม ผมพยายามไขหลายรอบแล้ว เบาะท้ายเนี่ยไขไม่ออก ไขยังไงก็ไขไม่ออก ไม่รู้จะทำไง มีใคร มีข้อแนะนำไหมครับ เปิด เปิดเบาะท้ายกุญแจ กุญแจมันให้มาดอกเดียว แล้วก็มัน มันไขไม่ออกอ่ะ ผมก็พยายาม จะแกะออกแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องเอาถังน้ำมันออกนะครับ เอาถังน้ำมันออกแล้วก็ แต่ว่าปัญหาคือตอนนี้ผมเปิด เปิดเบาะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวชุดสีเดี๋ยวจะเอาไปทำนะครับ เอาไป เอาไปทำใหม่ที่ร้านนะครับ ท่านใดก็ที่เข้ามารับชมแนะนำได้นะครับ เปิดยังไง ผมไม่รู้จะแงะยังไงแล้วกลัวมันหัก ไม่ต้องขันน็อตก็หลุดออกมาแล้ว แย่มากเลยขายรถแบบนี้แย่มาก ซื้อมาจากเอ่ออุทัยนะครับคันนี้ซื้อมาจากอุทัย เปิดไม่ได้ ไม่รู้จะทำไง กดบอกก็แล้วนะครับ ลองกดแล้ว มันล็อกอ่ะ เปิดไม่ได้เลยเนี่ย คือมันมันไม่ใช่กุญแจมันนะครับ มันมันจริงๆมันไม่ใช่กุญแจมันนะ กุญแจกุญแจที่จะไข ท้ายครับ แล้วมันเป็นเหมือนกุญแจปั๊มมา ต้องบอกต้องบอกว่ารถรถคันนี้ผม เอ่อ ซื้อมาจาก ซื้อมาจากอุทัยนะครับ ซื้อมาจากอุทัย เอ่อ ก็มีปัญหาเยอะ มีปัญหา มีปัญหา เอ่อ ก็ที่บอกมีปัญหาเยอะก็คือนี่แหละ ตัวชุดสี ตัวแฟริ่งอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ไม่ได้เลยนะครับ แย่มาก นะ ตอนนี้พยายาม พยายามเปิดท้ายอยู่มันเปิดไม่ได้นะครับ มีใคร เอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามก็แนะนำกันมาได้นะครับ แนะนำกันมานิดนึง วันนี้ช่วงบ่ายมันจะร้อนมากเลย ร้อนจริงๆ เดี๋ยวต้องหากุญแจผีอะ ไม่รู้จะไปกุญแจที่ไหน เออร้อนร้อนเลย กุญแจบ้านก็ไม่ได้ ต้องลองต้องลอง เปิดไงก็เปิดไม่ออก ไลน์ไปถามก็ไม่อ่านไลน์ผมเลย เปิดไง บิดไม่ไปเลยอ่ะ ไม่เอาไว้ห่างๆก็ได้ เปิดไม่ได้
ถอยถอย ปลั๊กอยู่ตรงไหนนะ
อ๋อ เสียบในบ้านก็ได้
ตรงนี้ก็ได้
อย่าอย่าให้ลูกออกกล้องนะ
มานี่ถอยถอย
อย่าอย่าให้ลูกเข้ากล้องนะ ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ มีเด็กด้วย มาไม่ได้นะลูก
ไปดูไปดูไปเอาการ์ตูนมาไปดูโทรศัพท์ไหม ทำไมแล้วกุญแจมันไปไหนอะ
มันให้มาดอกเดียว
อ้าว มันไม่มีแยกเหรอ
มันให้มาดอกเดียว
แต่มันใช้หน้าหลังไม่ได้ หรือว่ายังไง
ใช้วิชามาแล้ว พูดได้ พูดได้ พูดเลย เมียกำกับกล้องอยู่ ทักทายกันหน่อย สวัสดีครับ เล่นเอาเหนื่อยเลย ต้องใช้อันเนี้ยครับ กุญแจมันเปิดไม่ได้ ต้องใช้ไขควง แต่ตัวนี้จะเปิดยังไงเนี่ย ยังยังคิดอยู่ว่าจะเปิดยังไง เปิดไม่ได้ มันจะงัดยังไงครับท่านผู้ชม ผมอยากเปิดมากเลยแต่มันเปิดไม่ได้ เปิดบ่ได้ เปิดบ่ได้ กุญแจรถไปไว้ซะ
แล้วตอนเอามาตอนแรกทำไมเปิดได้
เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ตั้งแต่ต้นแล้ว มาจากอะไรนะ อยู่ไทยหรือสุโขทัยนะ
เพชรบูรณ์
อยู่เพชรบูรณ์เหรอ ใช่เหรอ รถมาจากเพชรบูรณ์ จำผิด เปิดไม่ได้ มันต้องเอาน็อตตัวนี้ออกมาถึงจะเอาแฟริ่งตัวนี้ออกได้
โอ้ my god แล้วที่ร้านเขาไม่ได้ถอดให้
ดูมีมีคอมเมนต์ไหมดูให้หน่อย
แล้ว อืม
แสดงความคิดเห็นก็มาได้นะครับทักทายกันได้นะครับ ฟ้าใสไรเดอร์ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แต่ปัญหาเนี่ยตอนนี้ผมเปิดตัวนี้ไม่ได้นะ
ป้ามีอ่านคอมเมนต์ไปบ้างหรือยัง
อย่า แต่อ่านยังไง
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากดูเฟืองตั้งโซ่ด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวผมขอ ขอเคลียร์ไอ้ตัวนี้ก่อนเปิดไม่ได้เนี่ยครับแนะนำเข้ามาหน่อยมันเปิด
มีคนจองยังครับคันนี้
ยังไม่มีครับ แต่ว่าสภาพนี้ไม่ค่อยอยากจะขายมันมันยังไม่สวยครับแต่ถ้าแต่ถ้าจะซื้อไปเอาไปปั้นน่ะโอเคเลยแต่ถ้าเผื่อจะซื้อไปแล้ว มันมันยังไม่จบอะครับแฟริ่งมันไม่สวย ผม
กุญแจเปิดเบาะต้องทำอีกดอกครับ พอกุญแจ เอาคอมเมนต์หาย
ซื้อมามันให้มาดอกเดียวผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ถามไปมันก็บอกไม่มี มันเปิดสวิตช์ได้อย่างเดียวกับถังน้ำมันอ่ะเบาะท้ายนี่มันเปิดไม่ได้ แย่เลย ตัวตั้งโซ่นะเดี๋ยวผมดูนะ ตัวตั้งโซ่ก็ยังพอเกี่ยวได้ครับมีมี
คนเยอะจัง
ตัวตั้งโซ่มี
รีวิวเท่า รีวิวเท่าที่ได้ก่อนก็ได้ครับ ดูคร่าวๆ มีรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งปะ
เอ่อมีมีรีวิวไปแล้วอยู่อยู่อยู่ในคลิปนะครับอยู่ใน
วิดีโอล่าสุด
คลิปล่าสุดเลย
ระเบิดอะไรไหมครับ
อ๋อไม่ครับ <laughs> ระเบิดระเบิดไม่เป็น อยากอยากขายเออจริงๆมันเอาไปปั้นได้รถไม่ได้มีปัญหานะครับเครื่องขับได้ปกติขับมันเลยเป็นวาล์วมือ เป็นวาล์วมือนะครับ เอ่ออื่นๆใช้งานได้หมดเลยนะครับ เว้นเว้นแต่เสียไอตัวเนี่ยแหละสภาพของตัวแฟลลิ่งนี่แหละครับนี่แหละ เอ่อถือกล้องเข้ามาก็ได้นะถือเข้ามาจะได้ให้เขาดู ตัวนี้ แต่ว่าตั้งตั้งไว้รวมๆผมเปิดตัวนี้ไม่ได้นี่ผมหงุดหงิดมาก เปิดไม่ได้ผมจะแกะไอ้ตัวนี้ออก กลัวนี่เสีย เดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ อ่าไปปิดซะจนเปิดอันนี้ไม่ได้
ใช้ลวดเล็กๆแหย่จากด้านหลังไปท้าย พอดึงสลักกุญแจได้ครับ
โอ้ขอบคุณครับ เดี๋ยวลองดู ลวดเหรอลวดลวดอยู่นะ แง่มองใดสู่
คันนี้เปิดราคาเท่าไหร่นะครับ
สองแปดครับสองแปดครับผม มันมีรูตรงไหนครับให้แย่อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
รถพี่ฟ้าใสรถดีทุกคันครับ ยอมรับเลย
มีคันนี้แหละที่ไม่ดี มีคันนี้ที่ไม่ดีครับ อันนี้ยอมรับเลยว่าว่าไม่ดี ก็เลยผมก็เลยไม่อยากขาย มันเหมือนถูกหลอกมา อยากได้ครับด้วยความด้วยความที่บอก อยากได้รถ อยากมีรถ ก็เลย ผมเห็นแล้ว ผมเห็นเขาผูกเชือกไว้ตรงเนี้ย ไหนเนาะเดี๋ยวนะ
ต้องบอก เอฟ ซี ว่าเราดูน็อตปั้นเสร็จแล้ว
เครื่องมือกับมีบ่ครบ ลูกเฮ็ดหยังอ๋ออันนี้มันต้องล็อกล็อกมีคนบางจากคนละ
สิบเก้า ผมต้องเป็นลูกค้าพี่ให้ได้
ฮะ
สักวันผมต้องเป็นลูกค้าพี่ให้ได้ คุณจักจักรินเหรอจักเรียนอะไร
ขอบคุณนะครับ โอ้ เย่ ออกแล้ว อามันนี่ โอ้ เล่นเอาเหนื่อยเลย ต้องบอกว่าผมว่าแมนซาง ได้กะกำลังฝึกเป็นซาง
เมื่อไหร่จะมี ที แซด อาร์ เข้าบ้างครับ คุณอดิศักดิ์
ถ้าเอามาจะเอาไหมเดี๋ยวผมไปเอามาพรุ่งนี้เลย
มันไม่เห็นหัว
อ๋อก็เห็นหัววะอ่ะ ถ้าจะเอา ที แซด อาร์ เอามาเห็นอีก ถ้าจะเอา ที แซด อาร์ เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมไปเอามา สนใจไหมครับ สีดำขอบทอง ผมกลัวผมเอามาแล้วผมขายไม่ได้ <laughs> ที แซด อาร์ ก็น่าเล่นครับ แต่ส่วนใหญ่จะถามหาแต่ NSR ก็เลยไม่กล้าเอามา คือแกะง่ายเถอะสูเหลือเหลือน็อตขังแล้วโต น็อตหายไปแล้ว ถอดถอดเร็วๆอย่างเงี้ยนะครับ ตอนประกอบนี่น็อตเหลือตลอดเลย อ่ะ เดี๋ยว เนี่ย แนวล็อกมันหายไปไหน สงสัยต้องเอาไปให้พี่ พี่อย่างนะอยู่ชลบุรีจำซื้อเพิ่นมาได้
มันเข้าไม่ได้
เดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อน เดี๋ยวให้ฟังเสียง เปิดแบบเปิดอันนี้ไว้ตายแม่นแบบเปิดหรือเปล่า เปิดอันนี้ไว้ เนี่ย ของลูกป้าผมมีหนึ่งคันโปรอาร์มแต่แกจอดไว้ไม่ยอมขายแต่มันไม่ มันไม่อย่างละขอยอ่านบ่ท่าน เดี๋ยว
อ๋อป้าทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
แค่เลื่อนจอ
คันที่ส่งปัตตานีสวยครับ คันที่ส่งปัตตานีคันนั้นแหละสวยใช่ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆแบตเตอรี่เหลือเยอะไหม เครื่องร้อนจีเลย เดี๋ยวผม
ชาร์จไปด้วยถ่ายไปด้วย ต้องใส่ไปอาบน้ำแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับขอขยับกล้องนิดนึง นะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะครับเครื่องนะ ต้องบอกว่า ตัวนี้เป็นวาล์วมือนะครับเป็นวาล์วมือเนี่ยอย่างที่เห็นบอกเนี่ยมันเป็นวาล์วมือนะครับ มันทำงานคู่กับคันเร่งนะเห็นไหมคันเร่งเปิดวาล์วมือเดี๋ยวผมผมให้ดูนะ คันเร่ง คันเร่งเปิดวาล์วเปิดเดี๋ยวผม นี่ ปึ๊บปึ๊บอ่าเขาเรียกวาล์วมือนะครับซึ่ง ซึ่งเอ่อผมก็ได้หาข้อมูลแล้วนะวาล์วมือมันเป็นยังไงมันใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ อยากได้แจมๆได้เลยครับเดี๋ยวกำลังหาอยู่นะคันแจมๆคันนี้มันยังไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่แล้วครับเลยเลยเลยยังไม่ค่อยอยากขายเท่าไหร่ นะครับก็เนี่ยแหละสภาพรวมๆของคันนี้นะครับนี่ให้ดูกันเลย นะครับชอบ NSR ตากลมอ๋อตอนนี้กำลังติดต่อ NSR ตากลมอยู่นะครับราคามันสูงมากเลย